กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผงะเจ้าของห้างดังเรียกค่าตัวบัวน้อย สามสิบ ล้าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีโครงการพาบัวน้อย ลิงกอริลลาที่อยู่ในกรงสวนสัตว์ในห้างสรรพสินค้าพาต้ากลับไปสัมผัสดินแดนที่เป็นเหมือนแผ่นดินเกิด และมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงตระกูลกอริลลาอยู่ ก่อนที่เจ้าบัวน้อยจะตาย โดยได้เจรจากับเจ้าของบัวน้อยซึ่งเป็นเจ้าของสวนสัตว์ห้างสรรพสินค้าพาต้าแต่ปรากฏว่าเจ้าของบอกราคาขายอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาท สำหรับเหตุผลที่ต้องเอาบัวน้อยกลับบ้าน เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางกระทรวงและทางองค์การสวนสัตว์มักจะได้รับร้องเรียนจากประชาชนบ่อยครั้ง ถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของบัวน้อยที่โดดเดี่ยวอยู่ในกรงมากกว่า สามสิบ ปี อยากให้บัวน้อยมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แต่คงไม่ถึงขั้นเอาไปปล่อยป่า เพราะถ้าหากทำเช่นนั้นบัวน้อยก็คงจะอยู่ไม่ได้ แต่ในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตบัวน้อย อยากให้ได้เห็นสัมผัสกับสายพันธุ์ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง และแผ่นดินเกิดที่ประเทศเยอรมันย่อมดีกว่าตายไปอย่างโดดเดี่ยวในกรงตัวเดียวอย่างแน่นอน ปัญหาคือเจ้าของเนี่ยยังไม่ยอมขายบัวน้อยให้ และแม้จะขายราคาก็สูงเกินไป ทั้งนี้กระทรวงไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะบัวน้อยถือว่าเป็นสมบัติส่วนตัวและเจ้าของได้มาก่อนที่ประเทศไทย จะประกาศใช้กฎหมายการซื้อขายสัตว์ป่าและพืชป่าชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์สำหรับบัวน้อยนั้นเป็นกอริลลาที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ได้รับการกล่าวถึงผ่านสื่อต่างๆจำนวนมาก และมีความโดดเด่นในฐานะที่เป็นกอริลลาคู่แรกที่ได้รับการจัดแสดงที่ประเทศไทย บัวน้อยเป็นกอริลลาเพศเมียที่ได้รับการส่งมาจากประเทศเยอรมนีเมื่ออายุได้ สาม ปี ในราคาประมาณ สาม ล้านกว่าบาท โดยได้นำมาจัดแสดงที่สวนสัตว์พาต้าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีงบประมาณในการดูแลเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยบัวน้อยเป็นกอริลลาตัวสุดท้ายในประเทศไทย หลังเข้าร่วมอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตส จึงไม่สามารถนำกอริลลาเข้าประเทศไทยได้อีกค่ะ